เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The Leader Insight นะครับ ช่วงนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ดร.มนตรี โสคติยานุรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาสรุปบทเรียน 27 ปีของวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ดร.มนตรีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิราครับท่านผู้ฟังครับ
เราสรุปทุกปีนะฮะนับจากเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 นี่มีข้อสรุปอะไรใหม่ๆ หรือว่าข้อสรุปที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันไหมอาจารย์
ก็คือตอนนี้ก็มีหลายฝ่ายก็ พยายามจะนำเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับไปเทียบเคียงกับเหตุการณ์ของเมื่อ 27 ปีที่แล้วนะครับว่า สถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะครับก็วันนี้ก็ในฐานะที่ปีนี้เป็นปี ที่ ครบรอบ 27 ปีของการที่เรามีการ ปรับลดค่าเงินนะครับโดยเปลี่ยนระบบอัตราแลกเปลี่ยนเป็นลอยตัวเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม เมื่อ 27 ปีที่แล้วก็เลยถือโอกาสเป็นการมาทบทวนดูกันหน่อยแล้วกันครับว่าเหตุการณ์เศรษฐกิจครั้งนู้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับแน่นอนครับเราก็คงไม่อยากให้มีเหตุการณ์ที่เป็นแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับเพราะครั้งนั้นก็ดูเหมือนก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับและสุดท้ายก็นำไปสู่เรื่องของการ ต้องไปกู้ยืมเงินจาก IMF มาจำนวนหนึ่งนะครับก็เราก็มาดูความเป็นมาแล้วกันนะครับของเหตุการณ์ตอนปี 40 ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูมันจะมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็มีชื่อนักการเงินท่านหนึ่งของต่างประเทศที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะก็ คือนายจอร์จโซรอสนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องในสถานการณ์ตอนนั้นด้วยนะครับเรื่องของ การเข้ามาแทรกแซงอะไรเงินบาทของเราอะไรประมาณนั้นครับก็เราถอยไปดูครับก็เหตุการณ์จริงๆก็คือในสถานการณ์ตอนปี 40 นั้นก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพร้อมๆกันเลยเกิดปัญหาค่อนข้างจะหนักหน่อยนะครับโดยเหตุการณ์สำคัญก็คือเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมปี 40 นะครับที่สมัยนั้นเราก็เรียกว่ามีการโจมตีค่าเงินบาทของเรานะครับโดยกลุ่มนักการเงินจากต่างประเทศว่าง่ายๆนะครับโดย สถานการณ์ทำไมถึงต้องโจมตีก็ต้อง ขอย้อนอดีตนิดหนึ่งว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับ เป็นเรื่องของระบบอัตราแลกเปลี่ยน คือระบบอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ก่อนปี 2528 นั้นอัตราแลกเปลี่ยนเป็นระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่นะครับคงที่ความหมายก็คืออัตราเดียวทั้งปีซึ่งสมัยก่อนปี 28 นั้นก็อยู่ที่ประมาณ 21 บาทต่อ 1 เหรียญก็นิ่งตลอดอย่างนี้เรียกคงที่ตลอดปีเลยนะครับพอหลัง 228 เราก็เปลี่ยนเป็นระบบกึ่งคงที่ระบบกึ่งคงที่ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนทุกวันนะครับโดยระบบที่เราเลือกใช้สมัยนั้นก็เป็นระบบตะกร้าเงิน ระบบตะกร้าเงินเนี่ยครับก็คือเป็นระบบกึ่งคงที่รูปแบบหนึ่งระบบตะกร้าเงินความหมายก็คือว่า เงินบาทเนี่ยครับอิงเงินดอลลาร์เงินสกุลเยนและเงินสกุลมาร์กนะครับโดยสมัยนั้นเนี่ยครับเราก็อิงดอลลาร์ประมาณ 80% สกุลเยน 10% แล้วก็สกุลมาร์กของเยอรมันสมัยนั้นยังไม่มียูโรนะครับก็เป็นสกุลของเยอรมันเรียกสกุลมาร์กเราก็อิง3สกุลนี้ด้วยเหตุผลก็คือโครงสร้างการค้าของเราส่วนใหญ่เราชำระกันเป็นดอลลาร์เราก็จัดโครงสร้างแบบนั้นเพราะตะกร้าเงินเนี่ยครับค่าเงินมันก็ขึ้นลงตาม เงิน3สกุลนี้ซึ่งก็เลยค่อนข้างจะมีเสถียรภาพนะครับยุคสมัยนั้นเราจะได้ยินว่าค่าเงินบาทแล้วก็อยู่ที่ประมาณ25บาท50บวกลบนิดหน่อยนะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เราใช้ในยุคสมัยนั้นเรียกว่าระบบตะกร้าเงินนะครับพอมาถึงปี2540เนี่ยครับระบบตะกร้าเงินก็เริ่มมีปัญหาเพราะเนื่องจากค่าเงินเราไม่เป็นไปตามกลไกที่แท้จริงเพราะเนื่องจากว่า เราไปอิงตะกร้าเงินซึ่งโดยปกติทางวิชาการเนี่ยครับทางทฤษฎีนะครับระบบตะกร้าเงินเนี่ยมันจะต้องมีการปรับนะครับทุกๆ 3-4 ปีเป็นอย่างน้อยก็คือแปรเปลี่ยนไปตามสภาพการส่งออกของประเทศนั้นนะครับแต่ของเราเนี่ยเราใช้ระบบตะกร้าเงินยาวนานถึง12 ปีโดยที่ไม่มีการปรับเปลี่ยนน้ำในตะกร้าก็คือ เงินที่เราอิงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นค่าเงินเราก็เลยค่อนข้างจะนิ่งนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาก็มองว่าเอ๊ะเงินของเราเนี่ยมันแข็งไปไหมนะครับอันนี้ในสายตา นัก ลงทุนทางการเงินของต่างประเทศเขาก็มองแบบนั้น ขณะเดียวกันเราก็มีการเปิดเสรีทางการเงินในปี 2535 แต่เราเสรีทางการเงินโดยที่ไม่ได้เสรีทางการเงินทุกด้านนะครับก็คือเสรีทางการเงินบางด้านทำให้อัตราดอกเบี้ยจากการกู้ยืมต่างประเทศเนี่ยก็จะต่ำ อัตราดอกเบี้ยที่เราไปกู้ยืมเงินต่างประเทศเนี่ยจะต่ำค่อนข้างมากก็เลยเป็นโอกาสให้ไปกู้เงินต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็มีบริษัทจำนวนมากขนาดใหญ่ทั้งหลายที่มีความพร้อมก็ไปกู้เงินตราต่างประเทศซึ่งดอกเบี้ยต่ำสมัยนั้นเราก็มีการตั้ง BIBF ก็คือให้ต่างชาติเข้ามาเปิดสำนักงานตัวแทนในเมืองไทยตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการกู้ยืมเงินต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับขณะเดียวกันก็มีประเด็นเรื่องของค่าเงินที่เราอิงระบบตะกร้าเงินค่าเงินเราก็ไม่สะท้อนความเป็นจริง สุดท้ายก็เลยมีการบอกว่าค่าเงินเราแข็งไปไหมนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการ โจมตีโดยกลุ่มนักการเงินต่างประเทศบอกว่าค่าเงินบาทจริงๆควรจะอ่อนกว่านี้นะครับของเราคิดว่า25 บาทกว่าๆนั้นเราถือว่าเหมาะสมแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลย
ไอ้ คำว่าค่าเงินบาทขอหยอดก่อน
เกิดการป้องกันครับ
อาจารย์ครับคำว่าค่าเงินบาทมันอ่อนตรงนี้ถ้าจะให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆคือว่า เพราะว่าเศรษฐกิจเราไม่ได้แข็งแกร่งจริงสมกับที่ค่าเงินบาท
ก็คือ ถูกต้อง
ใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าเราใช้จ่าย
ใช่ถูก
กันมากมายเกินตัวไปกู้เงินต่างประเทศมาเศรษฐกิจดูเหมือนเฟื่องฟูแต่ว่าข้างในนี้มันค่อนข้างที่จะผุกร่อนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับคือค่าเงินแข็งเกินไปนี่มันสะท้อนด้วยตัวเลขก็คือตัวเลขการส่งออกเรามีปัญหาซึ่งสะท้อนด้วยตัวเลขดุลบัญชีเดินสะพัดเราขาดดุลค่อนข้างสูงแสดงว่าเราส่งออกสู้เขาไม่ได้ซึ่งส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นผลว่าค่าเงินเราแข็งเกินไปนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือความสามารถแข่งขันเราสู้เขาไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เลยเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความหมายค่าเงินควรจะอ่อนก็คือว่าตอนนั้น25บาท50อ่อนก็คือควรจะประมาณ29ถึง30บาทอย่างนี้เรียกค่าเงินบาทอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เลยเป็นตัวบ่งบอกให้ค่าเงินเราแข็งไปไหมนะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาเกิดการเก็งกำไรเกิดขึ้นและเกิดการโจมตีเกิดขึ้นนะครับและเราก็มีการถ้าภาษาสมัยนั้นง่ายๆก็คือเราก็ป้องกันค่าเงินสุดท้ายเราก็สูญเสียทุนสำรองนะครับทุนสำรองก็คือเงินตราต่างประเทศที่เราได้จากการส่งออกหักลบนำเข้าสมัยนั้นเรามีทุนสำรองอยู่ประมาณ 34,000 ล้านเหรียญนะครับและเราก็ ป้องกันค่าเงินหมดไปประมาณ 24,000 ล้านเหรียญโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ทุนสำรองเราก็มีปัญหานั่นคือเหตุการณ์วันที่ 14 พฤษภาคม นะครับพอทุนสำรอง เหลือไม่มากเหลือแค่ประมาณราวๆหมื่นล้านเหรียญซึ่งจริงๆ จำเป็นต้องมีขั้นต่ำก็ประมาณสัก 20,000 กว่าล้านเหรียญนะครับเพื่อให้ค่าเงินมีเสถียรภาพตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการจำเป็นต้องไปหาเงินมาก็เลยต้องไปกู้ยืม IMF มานะครับอันนั้นก็คือเป็นการกู้ยืมหลังจากที่เราป้องกันค่าเงินทุนสำรองเราหายปั๊บอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นว่าพอทุนสำรองหายทำยังไงถ้าเราจะป้องกันต่อไปเราก็จะเงินไม่พอแล้วสุดท้ายวันที่2 กรกฎาคมก็เลยเปลี่ยนระบบอัตราเปลี่ยนเป็นลอยตัวนะครับลอยตัวก็เลยเกิดขึ้นเมื่อวันที่2 กรกฎาคมนะครับที่พอลอยตัวปั๊บเนี่ยทุนสำรองเราหายไปค่าเงินเราก็ไม่มีเสถียรภาพแล้วมันก็เลยลอยครับตอนนั้นก็มีความปั่นป่วนมากก็คือทุกคนก็ไม่มั่นใจ นะครับบางคนก็ไม่อยากถือเงินบาทนะครับเพราะฉะนั้นบาทก็เลยในท้องตลาดขณะนั้นก็เลยขึ้นไปอยู่50กว่าบาทนะครับอันนั้นก็คือเหตุการณ์ช่วง14ช่วงวันที่2กรกฎาคม ถึงประมาณวันที่10กรกฎาคมช่วงนั้นก็เป็นช่วงของการที่เราไม่มีระบบอะไรที่แน่ชัดนะครับเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของประเด็นว่าค่าเงินช่วงนั้นก็เลยขยับขึ้นกลายเป็น50กว่าบาทต่อ1เหรียญในวันที่2กรกฎาคมจนถึงประมาณวันที่10กรกฎาคมไม่ค่อยมีเสถียรภาพแล้วนะครับจนเราก็เลยต้องจำเป็นต้องปรับระบบเป็นระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัวแบบจัดการก็คือ manage float นะครับในวันที่ประมาณแถวแถววันที่หลังวันที่2เล็กน้อยนะครับเราก็มีวางระบบนี้ขึ้นมาค่าเงินเราก็เริ่มนิ่งแต่ทุนสำรองเราน้อยเราก็เลยต้องไปกู้เงิน IMF มานะครับอันนั้นก็ประมาณแถวแถววันที่ 19-20 สิงหาคมเราก็ไปกู้ IMF มา 17,200 ล้านเหรียญอันนั้นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงพฤษภาคมมิถุนากรกฎานะครับแล้วก็ต่อถึงประมาณสิงหาคมช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราค่อนข้างจะวิกฤตนิดหน่อยนะครับที่เราจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างขณะเดียวกันอีกซีกหนึ่งก็คือว่าพอค่าเงินเราอ่อนเนี่ยครับ พอค่าเงินเราอ่อนทำให้หนี้สินที่เราไปกู้เงินมาจากต่างประเทศก็เลยกลายเป็นคูณ2ไปเลยครับเพราะตอนที่กู้มาเนี่ยเป็นเงิน25บาทนะครับแต่ตอนคืนจะต้องกลายเป็นตั้ง50กว่าบาทเพราะนั้นภาคธุรกิจเอกชนทั้งหลายก็เลยกระทบจากครั้งนั้นหนักมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งบริษัทขนาดใหญ่ที่ไปกู้เงินต่างประเทศและมีศักยภาพในการกู้เงินต่างประเทศก็เลยรับภาระหนี้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าทันทีเพราะฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆคือนั่นคือเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยครับถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือเป็นเกิดขึ้นจากธุรกิจขนาดใหญ่มีปัญหาก็คือยอดพีระมิดแล้วนะครับและกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับยอดพีระมิดก็คือผู้ที่จะมี รายได้สูงๆฐานะการเงินสูงๆจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการที่ยอดพีระมิดมันกระทบจากการที่ไปกู้เงินต่างประเทศอันนั้นก็เลยเป็นที่มาอีกซีกหนึ่งก็ตามมาด้วยหนี้เสียนะครับก็เยอะมากเลยเนื่องจากว่าช่วงนั้นทุกคนก็มองถึงโอกาสต่างๆก่อนหน้าปีศูนย์ก็มีการลงทุนกันเยอะมากเลยครับนะครับพอสะดุดปั๊บเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ถอยหลังกันลำบากเลยครับก็เลยกลายเป็น NPL เยอะมากเลยนะครับก็คือประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวในยุคสมัยนั้นจากสินเชื่อทั้งหมดอันนั้นก็นำไปสู่สุดท้ายก็ต้องมีการปิดสถาบันการเงินก็เลยกระทบ2ด้านก็คือทุนสำรองมีปัญหาก็ไปกระทบค่าเงินขณะเดียวกัน NPL ก็เยอะก็กระทบภาคธุรกิจแต่ธุรกิจส่วนใหญ่ที่เป็นขนาดใหญ่ ก็จะเดือดร้อนจากเหตุการณ์ครั้งนั้นธุรกิจขนาดเล็กเขาไม่มีสภาพในการไปกู้เงินต่างประเทศไม่มีสภาพในการไปกู้เงินธนาคารก็เลยไม่เดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าว่าไปแล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยครับยอดพีระมิดเนี่ยครับมันหักไปนะครับแต่ฐานพีระมิดนี่อยู่ก็พูดง่ายๆก็คือธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยช่วยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ตอนปี 2540 แล้วสุดท้ายก็เลยเป็นที่มาของการ กู้เงิน IMF แต่นั้นก็ตามมันก็มาพร้อมพันธะภาระผูกพันนะครับที่เป็นชื่อมาของหนังสือเจตจำนงทั้งหมด8ฉบับด้วยกันมีการกู้8ครั้งนะครับ
ครับนิดนึงครับเราจะสรุปว่าที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเพราะว่าปัญหา ของการดูแลภาคการเงินซึ่งแบงก์ชาตินะน่าจะเป็นหน้าที่ของรับผิดชอบโดยตรงว่าไม่มีประสิทธิภาพไม่มีระบบที่ดีในการดูแลหรือจะเป็นที่ปัญหาเศรษฐกิจที่มันก่อตัวมาก่อนหน้านั้นที่ว่ามันเติบโตอย่างไม่มั่นคงไม่มีพื้นฐานที่มันแน่นพอจะเราจะมองว่าต้นตอมันอะไรแน่นอนนะ
ก็จริง จริงจริงก็คือมาจาก การเปิดเสรีทางการเงินด้วยนะครับตั้งแต่ปี 2535 ก็คือเปิดเสรีทางการเงินแต่ค่าเงินของเราเนี่ยครับเราจะเป็นระบบกึ่งคงที่พูดง่ายๆคือมันไม่ได้เสรีทุกด้านมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งจุดอ่อนขณะเดียวกัน เราไม่ได้มีการปรับตะกร้าเงินในช่วง 12 ปีทำให้ค่าเงินเราก็เลยสูงกว่าความเป็นจริงนะครับประกอบกับอัตราดอกเบี้ยในกับนอกประเทศไม่เท่ากันก็เลยมีการไปกู้ต่างประเทศเพราะนั้นก็พูดง่ายๆก็คือหลายส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งออกนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความสามารถแข่งขันหรืออันนี้ก็คงจะเป็นส่วนของซีกทางด้านการคลังด้วยนะครับเพราะนั้นก็มีหลายส่วนนะครับแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยจะหนักไปเรื่องของอัตรา แลกเปลี่ยนและก็หนักเรื่องสถาบันการเงินนะครับเพราะนั้นก็อันนั้นก็คือเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นต่อปี 40 นะครับซึ่งก็เราก็เสียเวลาไปประมาณ 6-7 ปีนะครับเราไปกู้ IMF มา 17,200 ล้านเหรียญและสุดท้ายเราก็คืนได้หมดนะครับในวันที่ 31 กรกฎาคมปี 46 ก็เป็นนั้นว่าพันธภาระภายใต้หนังสือเจตจำนง8ฉบับนั้นก็เป็นอันจบนะครับหนังสือเจตจำนงเหล่านั้นก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ไปนะครับนั่นคือเหตุการณ์ครั้งนั้นเพียงแต่ต้องการให้เห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยครับมันเกิดคล้ายๆเกิดจากสาเหตุคือยอดพีระมิดนะครับยอดพีระมิดเพราะนั้นฐานรากช่วยดูแล พูดง่ายๆก็คือธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมเป็นผู้หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจหลังจากที่เจอปัญหา NPL เจอปัญหาค่าเงินสุดท้ายธุรกิจขนาดใหญ่ก็ประสบปัญหาหนี้สินเยอะมาก นะครับเหล่านี้ก็เลยแทบจะไม่ได้เสียภาษีให้หลวงเลยเพราะนั้นภาษีหลวงนั่นก็เลยมาจากขนาดธุรกิจขนาดพวก SME นะครับนั่นคือเหตุการณ์ครั้งนั้นแต่เราก็ได้ผ่านพ้นมาได้นะครับเพียงแต่ว่าการผ่านพ้นมาแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องเตรียมตัวต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับแต่รอบนี้ครับปีนี้เนี่ยครับอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งก็คือปีนี้แปลกครับปีนี้คือเนื่องจากว่าปัญหาจากโควิดอะไรต่างๆมานะครับปัญหาตอนนี้กลายเป็นคนละแบบครับก็คือพอหลังจากโควิดปั๊บฐานรากของพีระมิดเป็นปัญหา ก็คือกลุ่มที่ ไม่ก็มีความพร้อมธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กก็ค่อนข้างจะเดือดร้อนธุรกิจขนาดใหญ่ยังพออยู่ได้เพราะนั้นครั้งนี้เนี่ยต่างกันครับก็คือเกิดขึ้นจากฐานพีระมิดนะครับยอดพีระมิดยังพอได้อยู่แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยยอดพีระมิดหักนะครับฐานรากช่วยหล่อเลี้ยงแต่คราวนี้เนี่ยครับฐานรากมีปัญหาแต่ยอดยังพออยู่ได้คำถามคือถ้าเราไม่แก้ไขนะครับฐานรากก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับจากล่างสุดขึ้นมาก็จะกลายเป็นระดับกลางและสุดท้ายยอดพีระมิดก็หักนะครับถ้าฐานเราไม่แน่นมันก็พังเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยครับอยากให้เห็นภาพว่าเหตุการณ์แต่ละครั้งเนี่ยครับมันก็มีความเป็นมาเพราะนั้นก็คือเราจะต้องทีนี้ครั้งนี้ที่ปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยครับฐานพีระมิดความหมายก็คือว่าหนี้ครัวเรือนเยอะมากนะครับซึ่งจริงๆถ้าถอยกลับไปนะครับเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยหนี้ครัวเรือนอยู่ที่ประมาณราวๆ 70% นะครับตอนนี้ของ GDP ตอนนี้กลายเป็น 90% 91% ของ GDP ก็เพิ่มขึ้นหนี้สาธารณะสมัยเมื่อ10 ปีที่แล้วก็อยู่ที่ประมาณ 40% ตอนนี้หนี้สาธารณะขึ้นมาเป็น 64% เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภาระหนี้เนี่ยครับเป็นประเด็นปัญหาที่จะถ่วงทำให้เครื่องไม้เครื่องมือในการบริหารทางการคลัง ก็จะจำกัดแต่เดียวกัน เรื่องของ หนี้ครัวเรือนก็สูงทำให้กำลังซื้อก็หายไปนะครับอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ บัญชีเงินฝากของธนาคารเนี่ยครับทั้งประเทศ130 ล้านบัญชี 90% ของ130 ล้านบัญชีเนี่ยครับมีเงินฝากไม่ถึง 50,000 อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะสะท้อนอะไรบางอย่างว่า เราจำเป็นต้องดูแลยังไงนะครับทีนี้คำถามคือว่าหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะเพิ่มนี้เมื่อเทียบกับ GDP ก็แสดงว่า GDP เราไม่ค่อยเพิ่มใช่หรือไม่ก็เป็นอย่างนั้นจริงครับก็คือว่า GDP ไม่เพิ่มหนี้เทียบ GDP มันก็เลยสูง GDP ของไทยเราเนี่ยครับเมื่อเทียบกับประเทศในระดับเรตติ้งเดียวกัน S&P ที่เขาจัดเรตติ้งนะครับของไทยก็ B B B บวกนะครับก็เทียบเท่าประเทศ อุรุกวัย โครเอเชียอะไรเหล่านี้นะครับซึ่งเขาเนี่ยครับเขามีอัตราการเติบโตนะครับเฉลี่ยสูงกว่าเราทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเป็นข้อจำกัดเราทำไมโตน้อยกว่าเขานะครับของเขาโตได้ประมาณ 3.5 ถึง 4 โดยเฉลี่ยของเราเนี่ยประมาณ 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่เราคงต้องมาทบทวนดูว่าเราทำไมเราไม่ได้โตอย่างของประเทศอื่นขณะเดียวกันหนี้ของเราเนี่ยครับหนี้ครัวเรือนก็สูงขึ้นก็แสดงว่ารายได้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเราไม่ได้เพิ่มเลยหรือเปล่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ อีกตัวเลขหนึ่งก็คือเราส่งออกก็ไม่ค่อยสู้ดีอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งการส่งออกของเราเนี่ยครับไม่ค่อยสู้ดีนะครับมาดูตัวเลขการแข่งขันเราก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับสินค้าส่งออกของเราเนี่ยครับสินค้าทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเราส่งออกน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียไม่ว่าจะเป็นไต้หวันจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียเวียดนามของเราส่งออกประมาณ 20% นะครับเป็นสินค้าเทคโนโลยีแสดงว่าเราอาจจะไม่ได้มีการปรับรูปแบบการผลิตนะครับพูดง่ายๆคือไม่มีอุตสาหกรรมใหม่อุตสาหกรรมไฮเทคเลยหรือเปล่านะครับเพราะตรงนี้ทำให้การส่งออกเราก็กระทบนะครับเพราะฉะนั้นมันโยงกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ถ้าเราเทียบเคียงนะครับเหตุการณ์คนละเหตุการณ์ปัญหาคนละแบบนะครับแล้วก็เปรียบง่ายๆก็คือครั้งที่แล้วเนี่ย กระทบที่ยอดพีระมิดครั้งนี้เนี่ยมาจากฐานพีระมิดทีนี้ถ้าฐานพีระมิดพังเนี่ยครับพีระมิดทั้งลูกทั้งอันมันก็จะพังลงมาด้วยแต่ครั้งที่แล้วนี่เป็นยอดพีระมิดคือยอดหักแต่ฐานยังอยู่นะครับเพราะนั้นสถานการณ์คนละแบบก็หวังว่าตรงนี้แหละครับที่ เปรียบเทียบให้เห็นภาพวิกฤตของปี 2540 นะครับแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยพออาจจะเทียบเคียงง่ายๆประมาณนี้ครับ
ครับ เป็นสถานการณ์คนละแบบแต่ว่าจะมีโอกาสเกิดวิกฤตอย่างนั้นได้ไหมฮะอาจารย์ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละอย่างกันแล้วก็หรือจะเป็นอาการอย่างที่หลายท่านบอกว่าน่าจะเป็นการที่เศรษฐกิจของเราจะป่วยแบบเรื้อรังนะอาจารย์
ครับคืออันนี้เป็นครั้งที่แล้วจะเป็นฉับพลันนะครับเพราะเนื่องจากมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเยอะเลยแต่รอบนี้เป็นเพราะว่าโครงสร้างเพราะนั้นมันก็ค่อยๆพูดได้คือคนไข้ก็จะป่วยแต่ป่วยไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจริงๆก็ยังรักษาได้นะครับถ้าเราคิดวิธีนะครับเพราะนั้นก็คืออาจจะต้องให้วิตามินเสริมนู่นนี่นี่เข้าไปนะครับก็ยังพอไหวนะครับให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเพราะนั้นดูแล้วสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ยครับเราก็ต้องมาแก้ภายในของเราแหละนะครับผมว่าอันนี้ก็คือที่ผ่านมาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะไปแก้ปัญหาเรื่องอื่นนะครับก่อนหน้านี้นะครับเราอาจจะไม่ได้มาดูเรื่องของเศรษฐกิจมากนักนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการส่งออกความสามารถในการแข่งขันนะครับแล้วก็การเติบโตเศรษฐกิจซึ่งตรงนี้มันต้องใช้เวลาในการที่จะมาปรับแก้เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นการเรียน บทเรียนหนึ่งจากในอดีตแล้วกันนะครับแล้วจริงๆเราก็มีบทเรียนให้ดูจากต่างประเทศก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งจริงๆถ้าเราไม่ต้องเจอเองก็จะดีสุดนะครับเราสามารถเรียนรู้เหตุการณ์ต่างๆได้จากที่อื่นจากประเทศอื่นผมว่าอันนี้ก็เป็นมีทางเลือกหนึ่งเป็นทางออกทางหนึ่งนะครับเพราะเรียนรู้ครั้งถ้าเราเรียนรู้ด้วยตัวเองนี่บางครั้งเรียนรู้ครั้งเดียวก็จะไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเรียนรู้จากประเทศอื่นมันก็จะง่ายกว่าไหมนะครับอันนี้ก็ เป็นกรณีเชิงให้เห็นภาพเชิงเปรียบเทียบเหตุการณ์ปี 40 แล้วกันนะครับ
ถ้าพูดถึงความเสี่ยงที่อาจารย์ได้บอกมานะฮะตอนนี้คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ย ได้มีมาตรการดูแลป้องกันที่จะไม่ให้เกิดวิกฤตมากพอหรือยัง
ผมว่าก็ตอนนี้ก็ดูมันจะพยายามอยู่แต่จริงๆมันมีปัจจัยเรื่องเสถียรภาพการเมืองอันนี้ก็เป็นสำคัญเพราะประเทศไทยเราพึ่งพาการส่งออกและต่างประเทศเยอะเพราะนั้นถ้าความไม่เชื่อมั่น ความไม่มั่นใจเกิดขึ้นก็จะกระทบแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังซี่ ทางรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังก็ต้องขับเคลื่อนโดยใช้เครื่องมือทางการคลังแบงก์ชาติเองตอนนี้ก็มีเครื่องมือทางการเงินซึ่งตอนนี้ดอกเบี้ยก็ จริงๆเนี่ยก็น่าจะได้เวลาที่จะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงได้บ้างแล้วแหละครับเพราะเนื่องจากว่าเงินเฟ้อเราก็ไม่สูงนะครับ และตอนนี้ก็คือจำเป็นต้องอาศัยอะไรบางอย่างช่วยกระตุ้นเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้บางประเทศในยุโรปก็มีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้ต้องใช้2ปัจจัยก็คือทางการคลังและก็ทางการเงินด้วยและก็พูดง่ายคือทางการเมืองด้วยนะครับก็คือให้เกิดเสถียรภาพเกิดความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นนะครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ดร.มนตรีนะครับที่มาสรุปบทเรียน 27 ปีวิกฤตต้มยำกุ้งให้เราได้เห็นกันแล้วก็ได้เสนอแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตในยุคต่อไปด้วยนะฮะซึ่งเราก็กำลังหาทางแก้ไขอยู่นะฮะอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ